สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมา modify Throwbag นะครับสำหรับ น้องๆหลายคนนะครับที่ซื้อ Throwbag อย่างนี้นะครับ ของเมืองจีนนะครับ ซึ่งเป็นแบบคาดเอวเนาะนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้งานนะครับ นะฮะ เราก็จะ ใช้ คาดเอวอย่างนี้นะครับ นะฮะ เวลาเราจะขว้างเนี่ยนะครับ ก็ต้องปลด ทั้งเข็มขัดแล้วก็ขว้างนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ย เนื่องด้วยสายเข็มขัดมันยาวมากนะครับ มันก็เลยทำให้ เขาเรียก เปอร์เซ็นต์การหวังผลเนี่ยมันลดลง เพราะว่าบางทีมันจะสายมันจะเกะกะนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลย modify ตัวเข็มขัดนี้ใหม่นะครับ ให้มันสามารถปลดออกมา ปลดออกมาเฉพาะตัว Throwbag เท่านั้น ซึ่งใช้ในการขว้างนะครับ นะฮะโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเรา ใช้งานกันก็คือปลดจากเข็มขัดนะครับปลดจากเอวออกมานะครับ แล้วก็ นะครับ เราก็จะโยนขว้างทั้งใบนะครับ ซึ่ง มันก็จะมีสายมันเกะกะมากนะครับ ผมก็เลย modify โดยใส่ก้ามปูเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ นะฮะเวลาเราจะโยนนะครับ นะฮะก็แค่ ปลด นะครับ แล้วเราสามารถ ขว้างมันไปได้เลยนะครับ นะฮะสามารถโยนขว้างได้เลย เราเก็บใส่ถุงแล้วนะครับ นะฮะก็แค่เอามาคลิป ไว้ที่ข้างเอว นะครับ แค่คลิปเข้าไป หลังจากเก็บแล้วนะครับ ซึ่งทำให้มัน สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ลองไปทำดูนะครับ เพิ่มก้ามปูอีกสองชุด แล้วก็ตัวล็อกแบบสองช่องอีกสี่ตัวนะครับ ก็สามารถ ปรับ Throwbag ของเรานะครับ ให้สามารถใช้งานแบบรวดเร็วได้นะครับ เห็นไหมฮะไม่ยากเลยนะครับ ลองเอาไปปรับดูนะครับนะฮะ หวังว่าจะทำให้มันสะดวกมากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ